เอาเรื่องนี้เป็นไงคะบทบาทประมาณไหนคะ
จริง ๆ ต้องบอกว่าไม่รู้อะไรเลย
อืม
ไม่รู้อะไรเลย เพราะว่าพี่ออฟไม่บอกอะไรเลย
เออ
ไม่บอกแม้กระทั่งว่าเล่นกับใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกแค่ว่าได้เล่น
บอกแค่ว่า เออมาเล่นได้เล่นแค่เนี้ยค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าบทเป็นยังไง
อ่า
เพราะว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องมาอ่านบทกันอีกทีนึงรวมกันกับนักแสดงหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ตื่นเต้นไหมคะได้สับอีกรอบหนึ่ง
แต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ตื่นเต้นมาก รู้แค่ว่าเหมือนเราแบบ กลับชาติมาเกิดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ้าวกลับชาติมาเกิด
เออแสดงว่าเราไม่ได้แบบอยู่ในหมู่บ้านไม่ไม่ได้เป็น
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ว่าอยู่
เราก็ไม่รู้ค่ะอุ้มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอุ้มเป็นลำเจียกหรือไม่เป็นลำเจียกหรือว่า
ต่อ เออ
เป็นใครมาทำอะไรอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เลยอะค่ะรู้แค่ว่าเออกลับชาติมาเกิด
มีกระแส มีกระแสข่าวส่วนหนึ่งบอกว่าย่าจะเกิดมาเป็นลูกเราอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
อืม
จริงเหรอคะ
จริงจริงมีข่าวส่วนหนึ่งบอกว่าย่าจะเป็นลูกของเรากับทศพลอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
จริงๆอ่ะ
ไม่รู้เลยค่ะ จริงๆอยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวคงต้องรอวันที่ได้อ่านบทคงได้ทราบอะค่ะ
อืมคือพี่เอาไม่ได้บอกว่าโครงสร้างตัวละครของเราเป็นตัวไหนยังไงมาคร่าวๆเลยเหรออุ้ม
ไม่บอกค่ะ รู้แค่ว่าก็น่าจะเป็นร้ายเหมือนเดิมค่ะ
อืม
รับเหมือนเดิม
รับนี่คือความมั่นใจล้วนๆรับนี่คือความมั่นใจล้วน
รับนี่คือเราอยากเล่นอยู่แล้วด้วยค่ะอุ้มก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของนาคีอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ ไม่ต้องใจใช้ใจอย่างเดียวอะค่ะพี่ออฟเรียกมาก็ค่าตัวก็ไม่ได้ถามด้วย
อืม
ไม่ได้เรียกว่าจะต้องได้ค่าตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เล่นเพราะว่าอุ้มแบบนับถือพี่ออฟอยากเล่นกับพี่ออฟกับน้องแต้วกับเคนอะไรเงี้ยเราก็รักในตัวบทเรื่องนาคีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ถามถึงเรื่องเรื่องความรักของเราบ้างตอนนี้เป็นไง
อ่าความรักของเราบ้าง
ค่ะ
บ้างคะ
ยังเหมือนเดิมค่ะทุกอย่างค่ะ
อืม อืมมีแบบหวานๆขึ้นไหมช่วงหลังๆไม่ค่อยมีแบบอะไรให้เราอัปเดต
ก็ ทุกอย่างก็ happy ดีเหมือนเดิมนะคะ อุ้มก็ผ่านช่วงวิกฤตด้วยกันมาเยอะนะคะ
อืม
มันก็เลยทำให้เราเหมือนเข้มแข็งกันมากขึ้น แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น เหมือนมันจับมือกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องแต่งงาน
เออท็อปนี่
ยังยังวางแผน
อะไร
มีข่าวดียังคะ
มันต้องถามเขาอะค่ะ ว่าเขาพร้อมจะขอเมื่อไหร่
อันนี้คือรอเขามาขอ
เราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องรออะค่ะ อืมคืออุ้มก็
เออจนอืม
ไม่ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่อะไรยังไง คือรู้แค่ว่าตอนนี้อุ้มก็ ก็โอเคมีความสุขในทุกๆวัน
แต่วัยเราคิดว่าเราพร้อมแล้วสำหรับการมีชีวิตคู่อะไรเงี้ยมีครอบครัว
ก็พร้อมนะก็สามสิบสี่แล้วอะค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็อยากอยากให้แบบเป็นฝั่งเป็นฝาไปแล้วเพราะน้องนิวเขาก็แต่งงานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จริงๆคุณบอลเขามีเกริ่นๆอะไรไหมคะ
เขาก็บอกแค่ว่าแต่งหน้าทุกวันนะ
เออแสดงว่าจะขอวันไหนก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอ
จะไปเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะ
อุ้มก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แสดงว่าเราก็แอบลุ้นเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
อันนี้
เราก็แอบลุ้น เพราะว่าเขาแบบ ไม่ให้เช็คโทรศัพท์ห้ามยุ่งห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เราก็เลยแบบเฮ้ย เอ๊ะหรือจะมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่รู้
ทุกวันนี้ถ้าเห็นสวยทุกวันก็ไม่ต้องแปลกใจ
ไม่ต้องแปลกใจตื่นมาแต่งหน้าก่อน
แสดงว่าตอนนี้ก็คือถ้าสมมติเขามาขอก็ say yes
อืมอุ้มก็ดูใจกันมาก็จะสองปีแล้วนะคะว่ามันผ่านช่วงที่มันแบบเลวร้ายมากๆที่สุดในชีวิตมาแล้ว
อืม
แล้วเราก็ได้เรียนรู้ถึงบทเรียนต่างๆ ด้วยกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าอุ้ม พร้อมไหมที่จะมีครอบครัว ก็พร้อมนะคะ
ซึ่งเราก็เข้ากับลูกสาวเขาได้
อืม
ได้ดีมากค่ะน้องการ์ตูนน่ารักมากๆแล้วก็การ์ตูนเขาก็เข้ากับที่บ้านอุ้มได้เข้ากับอุ้มได้ไม่มีปัญหาไม่งอแงไม่ดื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ที่บ้านว่ายังไงไหมคะแบบถ้าเราจะมีสามีเราแบบคุณพ่อลูกติดอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านไม่ว่าค่ะถ้าที่บ้านว่าคงไม่ให้คบตั้งแต่แรกอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่อุ้มไม่ใช่คนที่จะต้องแบบตัดสินคนจากว่าเคยมีลูกมาแล้วเคยแต่งงานมาแล้วหรือว่า เขารู้อะค่ะว่าเพราะว่าเราอุ้มคบใครก็จะพาคนคนนั้นไปให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักเข้าตามตรอกตามประตูบอกทุกอย่างอะไรเงี้ยพ่อแม่ก็จะสัมผัสได้ด้วยตัวเองอะค่ะว่าใครดีใครไม่ดีถ้าไม่ดีเขาก็จะเตือนเขาก็จะบอกและใครดีเขาก็จะอนุญาตให้แบบโอเคคบกันอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งเขาก็ take care ดูแลครอบครัวเราดี
ใช่ค่ะพี่บอลไม่ได้ดูแลแค่อุ้มคนเดียวดูแลทั้งครอบครัวอุ้มเพื่อนน้องนิวน้องนิวพี่พิจ้าเพื่อนพี่จ้าอะไรเงี้ยเวลาไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยค่ะหรือเวลาแบบครอบครัวไปไหนมาไหนก็พี่บอลเขาก็ดูแลทุกๆคนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เรียกว่าในอนาคตคนนี้แล้วแหละ
จริงๆครอบ
ตอนนี้อุ้มมั่นใจว่าเป็นเขา เป็นปัจจุบันแล้วกันเนาะแต่ว่าอนาคตอ่ะเราก็บอกไม่ได้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเอาเป็นแค่ว่าทุกวันนี้ ยังโอเคดีอยู่ค่ะ
จริงๆเวลาแบบพี่บอลเขาไปกับครอบครัวเราเขามีถามบ้างไหมคะครอบครัวเรามีถามเขาบ้างไหมเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยจะมาขอเมื่อไหร่
เขาแอบไปถามกันเองอะค่ะ แม่คุณแม่ก็จะมีขู่ๆบ้างอะไรเงี้ยว่าแบบ นานกว่านี้ฉันก็ไม่ให้แล้วนะอะไรเงี้ย
เออ
คุณแม่ก็มีแบบแซวๆบ้างอะไรเงี้ย
แสดงว่าเริ่มมี deadline ให้แล้วว่าเป็นวันไหน
ยังไม่ทราบว่าเป็น deadline เมื่อไหร่แต่แม่ก็จะแบบบอกบ่นๆอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคนะขอบคุณนะ